นี้พาคุณผู้ชมมาดูกันในรายละเอียดนะคะ เริ่มต้นกันที่ประเทศรัสเซียค่ะ ที่เขาเตรียมความพร้อมที่จะฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด-19 ให้กับประชากรของเขาในปีหน้าปี 2021 นั่นเองนะคะ เราตามกันมาโดยตลอดเลยอะค่ะสำหรับเจ้าวัคซีนที่มีชื่อว่า สปุตนิก 5 ของรัสเซียนะคะ ซึ่งล่าสุดทางสำนักข่าวทาสมีการอ้างคำกล่าวของทัตยานา โกลิโควา รองนายกรัฐมนตรีรัสเซียที่ระบุว่ารัสเซียเขาวางแผนที่จะฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 ขนาดใหญ่ให้กับประชาชนที่สมัครใจในปี 2021 โดยบุคลากรทางการแพทย์ครูอาจารย์ และบุคคลที่มีความเสี่ยงสูงจะได้รับสิทธิ์เข้าถึงก่อนเป็นลำดับแรก รัสเซียมีการขึ้นทะเบียนสปุตนิก 5 ซึ่งเป็นวัคซีนป้องกันโควิด-19 ตัวแรกของโลกตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมา จากนั้นเดือนตุลาคม ก็ได้ขึ้นทะเบียนวัคซีนตัวที่ 2 ของประเทศในชื่อ เอพิวัคโคโรนา ทางโกลิโควาเสริมด้วยนะคะว่าศูนย์วิจัยและพัฒนาระบบภูมิคุ้มกันและผลิตภัณฑ์ด้านชีวภาพชูมากอฟกำลังดำเนินงานพัฒนาวัคซีนป้องกันโควิด-19 ตัวที่ 3 ของประเทศ โดยการทดลองทางคลินิกของวัคซีนตัวดังกล่าวมีกำหนดแล้วเสร็จภายในสิ้นปี 2020 ค่ะ รัสเซียมีการเผยแพร่ผลวิเคราะห์ข้อมูลการทดสอบวัคซีนสปุตนิก 5 เฟสที่ 3 เบื้องต้นชุดที่ 2 โดยระบุว่าวัคซีนตัวนี้สามารถป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนาได้ถึงร้อยละ 91.4 หลังจากฉีดไปแล้ว 28 วัน และมีประสิทธิภาพมากกว่าร้อยละ 95 หลังจากผ่านไป 42 วัน ข้อมูลนี้มาจากการวิเคราะห์ข้อมูลผู้ติดเชื้อที่ได้รับการยืนยัน 39 คน จากอาสาสมัครผู้เข้าร่วมการทดสอบ 18,794 คน ซึ่งได้รับวัคซีนสปุตนิก 5 ครบทั้ง 2 โดส หรือได้รับยาหลอก โดยกองทุนเพื่อการลงทุนโดยตรงหรือ RDIF ก็ยืนยันละค่ะว่ารัสเซียมีแผนที่จะผลิตวัคซีนต้านโควิด-19 ให้ได้ 1,000 ล้านโดสภายในปีหน้า และจะมีค่าใช้จ่ายในการฉีดต่ำกว่าคู่แข่งในท้องตลาดมาก ราคาต่อโดสของ สปุตนิก 5 สำหรับตลาดนานาชาติจะอยู่ไม่ถึง 10 ดอลลาร์สหรัฐนะคะ ในขณะที่บริษัทอื่นๆ ซึ่งกำลังพัฒนาวัคซีนจาก mRNA ได้แก่บริษัท Pfizer BioNTech และบริษัท Moderna ทั้งคู่ก็เปิดเผยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเหมือนกัน ว่าวัคซีนของพวกเขามีประสิทธิภาพมากกว่าร้อยละ 90 ในการป้องกันไวรัสโควิด-19 แต่อย่างไรก็ตาม Pfizer BioNTech ก็ระบุว่าวัคซีนของพวกเขาจะมีราคาตกอยู่ประมาณ 20 ดอลลาร์สหรัฐต่อโดส ในขณะที่วัคซีนของโมเดอร์นาจะมีราคาอยู่ที่ 25-37 ดอลลาร์สหรัฐต่อโดสนั่นเองค่ะ